สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เริ่มต้นกันที่คลิปเบาๆก่อนนะฮะ ก็พอดีนึกได้นะครับว่าวิธีการนี้ยังไม่เคยได้ลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ฝึกนะครับ ก็จะเป็น เปิดบล็อกตัวผู้นะครับ ในกรณีที่พระที่มี ด้านหลังไม่เสมอนะครับ นี่อย่างเหรียญนี้จะมีเสือที่เป็นศิลปะนูนต่ำนะครับ ซึ่งเวลาเราวางเหรียญทาบที่จะวาดบล็อกตัวผู้มันก็อาจจะไม่เสมอ ก็จะสามารถ กระดุกกระดิกไปทางซ้ายขวานะครับ ก็ซึ่งทำให้เราวาดเส้น ได้ไม่ตรงนะครับ เส้นที่แท้จริงก็อาจจะคลาดเคลื่อนนะฮะ เพราะงั้นมันก็มีวิธีก็หลากหลายนะครับ หลายวิธีที่เคยลงให้เพื่อนได้ชมนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกวิธีหนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้จะใช้การ เปิดบล็อกตัวผู้เลยนะครับ ก็จะเลือกอะคริลิกนะครับ ที่เป็นสี ตองใสนะครับ สีตองใส ความหนา 2 มิลนะฮะ เบื้องต้นนะครับเราก็ นำเหรียญนะครับ มาวาด บนบล็อกตัวผู้นะครับ นี่เห็นไหมครับมันจะโยกลักษณะนี้นะครับ นี่เพราะว่ามันติดตรงเสือนะครับ ให้เราวาด อยู่ในเส้นพอคร่าวๆนะครับ คือวาดชิดๆนี่อย่างนี้ แต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสเส้นนะครับ แต่เราต้องวาดที่ให้อยู่ในเส้นที่ พอใกล้เคียงกับความเป็นจริงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดู ว่ามันนูนช่วงไหนนะครับ อย่างเสือตัวนี้ จะนูน อยู่ในลายด้านนี้นะฮะ เราก็จะวาด นี่ วาดให้มันพ้นประมาณพ้นตัวเสือนะครับ ก็แค่กะเอานะครับ แค่กะเอาประมาณนี้มันก็พอกะได้นะครับ นี่ แล้วก็ไปฉลุทิ้งเลยนะครับ ไปฉลุทิ้งเลยนะฮะ ครับไปตัดภายนอกมาแล้วก็ไปฉลุภายใน นะฮะ นี่ครับ <coughs> ตัดวงนอกอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็ตัดเผื่อๆไว้นะครับ อย่าเพิ่งตัดถึงเส้น นะครับ ให้ฉลุมา เพียงแค่เราเอาอะคริลิกออกมาทำงานง่ายๆก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปเจาะ แล้วก็ไปฉลุในส่วนที่ ในวงของเสือตัวนี้ออกมานะครับ นี่ครับ ฉลุทิ้งแล้วนะครับเราก็ เนี่ยเราจะเห็นระยะนะฮะ นี่ แล้วก็เอาอีกด้านตรงข้ามนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มายัดเข้าอย่างนี้แล้วเราก็วาดเส้นที่แท้จริงได้เลยนะฮะ เพราะงั้นตัวนี้ก็จะเป็น ตัวผู้ละ นะครับ นี่ รูมันก็จะใหญ่ๆอย่างนี้นะครับแต่ถามว่ามันสามารถนำไปกดบล็อกกดฝาได้หรือไม่ คำตอบคือได้นะครับ กดได้ปกติเลยนะครับไม่มีผลอะไรนะฮะ เพราะงั้นมันก็เป็นแค่รูของแอร์ปั๊มเท่านั้นเองนะฮะ นี่ครับให้มันพ้นเสืออย่างนี้ นี่แล้วเราก็วาด นะครับ วาดฝั่งตรงข้ามเลยอย่างนี้ นี่ชิดๆ นะครับแค่นี้ก็ง่ายได้นะครับสำหรับวิธีการที่เรา เปิดบล็อกตัวผู้นะครับในกรณีที่ด้านหลังของเหรียญมันนูนนะครับก็เป็นอีกแค่วิธีเดียวนะครับอีกแค่วิธีหนึ่งนะครับ เป็นอีกแค่วิธีหนึ่งเท่านั้นนะฮะ วันนี้ก็จะนำคลิปเบาๆนะครับมาให้เพื่อนชมก่อนเดี๋ยวนะครับต่อไปนี้นะครับเข้มข้นอีกแน่นอนนะครับ นี่การันตีนะฮะ เพื่อนๆก็ไปฉลุนะครับใกล้ๆเส้นแล้วก็ไป ขัดกระดาษทรายขัดกระดาษทรายปัดเงาได้เลยนะครับ นี่ ครับก็จะเป็นวิธีอีกหนึ่งง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้เหรียญออกมานะครับด้านหลังก็จะเป็นศิลปะนูนต่ำทั้งนั้นเลยนะครับก็จะมีส่วนยื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครุฑพญานาคนะครับหรือว่าพระราหูอะไรต่างๆเนี่ยฮะ ก็จะมียื่นออกมาเยอะนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ ส่วนบล็อกตัวผู้นะครับเลือกใช้อะคริลิกที่มีความหนา2มิลขึ้นไปนะครับ ถ้าเหรียญปกติอย่างนี้เราก็ใช้2มิลนะฮะ เป็นพระเนื้อผงที่มีความหนามากๆเราก็เริ่มจาก 2.5 ไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆตามความเหมาะสมนะครับ โอเคนะครับเบ็ดเสร็จแล้วนะฮะเบ็ดเสร็จแล้ว แล้วก็นำบล็อกตัวผู้มาเปิดกับ นะครับ ไม้อัดเปิดบล็อก นะครับที่ใช้เป็นตัวเมียนะครับก็ ใช้ความหนา4มิลนะครับใช้ความหนา4มิลนะฮะ นี่ ความหนา4มิล นะครับส่วนระยะปีกซ้ายปีกขวานะครับก็ต้องได้2เซนนะครับเป็นอย่างต่ำนะฮะ2เซนนะครับมันจะมีระยะที่มีแรงกดที่ดีนะครับ นี่ ซ้ายขวาด้านล่างเนี่ยด้านบนก็สัก2เซนครึ่ง นี่ด้านบนเนี่ย ครับให้มันใหญ่กว่าหน่อยนะครับ2เซนครึ่ง นะครับ นี่ฮะ นี่ประมาณ2เซนนี่ ครับ2เซนโอเคนะครับ ถ้าเราจะเปิดนะครับก็ใช้ปากกาตัวนี้ มันจะสามารถเปิดบล็อก ให้มีช่องไฟ1มิลหน่อยๆได้เห็นไหมฮะ นี่ ปากกาเฟียต้าเนี่ยย่อไส้ดินสอลงต่ำๆนะครับแล้วก็ วาดในแนวดิ่งนะครับมันก็จะมีระยะช่องไฟเลยนะครับ ดินสอเฟียสต้านะฮะก็ซื้อได้ที่ตามเซเว่นนะครับมีเป็นบางเซเว่นนะฮะแล้วก็โลตัสเอ็กเพรสอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีนะครับที่ผมเคยซื้อนะฮะ นะครับแต่บางเซเว่นก็ไม่มีเลยนะฮะมันก็ หาค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับไม่งั้นเพื่อนๆก็สั่งดูใน ตาม Lazada Shopee ดูนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ไปทำบล็อก ฉลุออกมานะครับแล้วก็ทากาวร้อนแล้วก็ขัดให้เนียนนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำให้เพื่อนชมนะครับ ตอนนี้ก็เหมือน เจ้าตัวงานปกติเลยนะครับ แล้วก็ไปกดฝานะครับไปกดฝาได้ตามปกติเลยนะครับช่องไฟก็1มิลหน่อยๆนะฮะ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับมาลองกดฝากันดูนะ กดฝากันดูนะฮะ กระจกฝาหน้าฝาหลังนะครับเราควรใช้อะคริลิก1มิลเต็มนะครับอย่าใช้ 0.8 นะฮะมันบางเกินไปนะครับ เอาอะคริลิกเราไปลนไฟนะครับลนตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์นะครับ นี่หรือจะใช้เตาแก๊สปิกนิกแบบผมก็ได้นะฮะนี่ ลนอ่อนๆวางเล็งเปิดแอร์ปั๊มนะครับ เปิดแอร์ปั๊มนี่แล้วก็ตัวหนีบมาหนีบนี่สบายๆไปนะครับค่อยๆทำไปนะนี่สบายๆ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับ กับการที่เราจะปั๊มฝานะครับเราไม่ต้องไป สารวนวุ่นวายอะไรเลยนะครับหนีบสะดวกด้วย หนีบไม่หนีบมือนะฮะ เห็นไหมครับ นี่ง่ายมากเลยนะฮะ แล้วก็ปรับลมปรับอะไรตามใจเราชอบนะครับสัก1นาทีนะฮะแล้วก็ ปิดสวิตช์นี่มาดูนะครับมันก็ปกติเลยนะฮะ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับเพราะการปั๊มมันอาศัยขอบ สันขอบข้างนะครับของบล็อกตัวผู้เท่านั้นนะครับมันไม่ได้เอาใจกลางของบล็อกตัวผู้มาเป็นตัวกดฝานะฮะเห็นไหมฮะมันก็จะมีสันสวยๆนะฮะ ก็สามารถนูนขึ้นได้อย่าง งดงามนะครับ เนี่ย ฝาที่2นะครับก็พลิก ทางบล็อกตัวผู้พลิกทางบล็อกตัวเมียนะฮะลักษณะนี้นะครับ ก็นำฝาเรานะครับไปล้างด้วยน้ำแชมพูก่อนก็ดีนะฮะแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็เอาไปลน เพื่อที่จะเตรียมกดมันก็จะทำให้งานสะอาดฝามันสะอาดนะฮะ นี่ฮะ ลนก็ลนอ่อนๆนะครับ นี่ เร่งกดปึ้งเปิดแอร์ปั๊ม ดูนะฮะแล้วก็ตัวหนีบมาหนีบ นี่ ชิวๆแล้วครับ เรียบร้อยแค่นี้เองฮะ กดฝานะครับแล้วก็ ซำนี้ก็พอใจแล้วนะครับ นี่ทำงานแบบสบายๆไปนะครับเราก็มีเวลาเราก็ไปทำอย่างอื่นปุ๊บแล้วก็มากดเนี่ยฮะ ไม่ต้องเอามือกดแช่ไว้นะครับอย่างนั้นเมื่อยนะฮะแล้วก็เราทำอย่างอื่นด้วยไม่ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว นูนๆสวยๆเลยนะครับ ก็เอาไปประกบนะครับฝาที่1กับฝาที่2เอามาประกบกันนะครับ ประกบกันเสร็จแล้วก็ไปเจาะรูนี่ประกบอย่างนี้นะฮะประกบอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่วางซ้อนกันนะครับ ลูกศิษย์ที่รักนะครับอย่าวางซ้อนกันแล้วเจาะนะฮะ นี่ประกบอย่างนี้ประกบเหมือนเราประกบแกนนะฮะ แล้วก็ไปเจาะสัก4รูก็พอนะครับ ทีนี้เราก็จะได้แกนฝาที่มันตรงกันแล้วก็สวยๆแล้วสำหรับ งานที่มันมี หลังนูนอย่างนี้ครับสวัสดีครับ